สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ อู้ไปดูโจรมาจากไหนคะนุ่น
สวัสดีครับ เราได้ช่องพลายทองคำนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่
ดูโจรมาจากไหน
มีความจำเป็นจะต้อง รีบทำให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวหน่อยจะทำอะไรครับเอ้าใครมาทำอะไรข้างหลังอยู่
อืม
เอ้า <laughs> โอ้ยหมูแบนไปโดนใครทำอะไรมานี่ครับสวัสดีครับใครทำอะไรมาครับนี่ เจ โจเขามัดมือมัดปากไว้เลยนี่ทำไงครับไปโดนไป ดื้อกับใครมา เขาถึงทำอย่างนี้โอ้ โห ใครครับ ลูกพี่บ่
พี่เทน
โอ้ลูกพี่เทน นึกได้บอกแล้วว่าจะไปกวนเขาบ่อยกวนเขาบ่อยเขาก็เลยมัดไว้ให้
ไม่มีไม้อันนี้
วันนี้แม่หน่อยจะทำดอกไม้ไปไหนครับ
จะไปหาอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ไหน
<laughs> จานไหนครับ
อาจารย์ไหน ไปหาอาจารย์ปู่ตุ๋ย
หาคุณตาตุ๋ยนะครับหา ไปบอกมาเป็นอาจารย์ขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อมหาของเรานะครับ เพราะว่าเราได้เลิกได้ยามได้วันแล้ว เหลือแต่อาจารย์ยังไม่ได้ไปหาก็เลยต้องไปหาไปบอกไปกล่าวไว้ก่อนเดี๋ยวจะติดรับงาน หมดก่อนเหมือนวันขึ้นนะครับ
ไม่ได้รับหมดก่อนค่ะรับไว้เยอะเฉยๆ
<laughs> เดี๋ยวจะมาไม่ได้ครับ
ไม่ได้รับหมดก่อน
บอก
รับงานไว้เยอะ
แสดงว่าพูดผิดใช่ไหมครับนี่ฮะ โอ้ถ้าไม่ว่างอาจารย์หยองอาจารย์ไพศาลนี่นะ โอ้จัดไปเลยครับอ้าวดูหมูแบนมาเล่นอะไรอีกแล้วครับดู แกออกได้จะมามัดเราแทนครับดู ดู ดู ดู
ไม่
โอ้
ไม่เด้อ
กำลังทำดอกไม้ธูปเทียนอยู่ครับเดี๋ยวเรา เดินไปถึงนู่น คุณตาตุ๋ยจะว่ายังไงนะครับ
โอ้
โอ้ยคนจะพูดดู นี่เรากำลังจะเดินทางไปแล้วครับดูไหนดอกไม้ธูปเทียนของเย็นใส่ถุงอย่างนี้นะไป
ใส่ถุงอย่างนี้แหละค่ะไปหาพานข้างหน้าค่ะ
ไม่มีพานบ่ โอ้ไปหาพานข้างหน้านะครับนี่ง่ายมากนะ <laughs> ง่ายมากเดี๋ยวเราไปแล้วนะครับไหนไปรถอะไรครับ
ไปหาพานข้างหน้านะคะ
เราจะไปรถมอเตอร์ไซค์กระปอมน้อยนะครับ ลูกเทวดาของเราไปไหนครับลูกเทวดา โอ้ลูกเทวดาสบายมากเลยไก่เจ้าหลงครับดู <laughs> ลูกเทวเดี๋ยวไปดูลูกเทวดาใกล้ ไปดูลูกเทวดาใกล้กลางวัน
อย่า
กลางวันไม่ทำอะไรนะครับลูกเทวดา
อย่าเปิด
ลูกเทวดาของเราไม่ทำ
ไปก็ไป เราพูดอยู่นั่นแหละโอ้
ลูกเทวดาของเราไม่ทำอะไรครับนอน
ไปก็ไปเถอะ
เดี๋ยวไปแล้วนะครับแกล้งกระป๋อมน้อยนิดนึงนะครับ
ก็บอกให้เจ้าให้ยางลง
เดินทางมาถึงบ้านคุณตาแล้วคุณตาวันนี้นอนพักผ่อนอย่างสบายใจเลยครับ สวัสดีตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดียายสวัสดีครับ
ไปยังไงมายังไง
โอ้คิดถึงคุณตาก็มาหาคุณตาแล้วเนาะ
มาหาก็อ้าวเชิญเชิญเชิญ
ม
โต๊ะนั่งีได้ นอนได้นั่งได้โต๊ะนั่งได้ โต๊ะนั่งได้นอนได้มีโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่เอาเลยตามใจชอบ
<laughs>
มีอะไรที่จะให้รับใช้ต่อไปเนี่ย
วัน โอ้จะมาให้ตาไปเป็นประธานให้แล้ว
ประธานอะไรเนี่ย
ตาไหน
ประธานอะไรเนี่ย
ทานตาดิ
จะบวชอีกบอกเขาทำไง
โอ้จะบวชอะไรบ่อยเถอะ
ทำไงครับ
จะให้ตาไปเป็นประธานขึ้นบ้านใหม่ให้ทองคำแล้ว
โอ้
เป็น
ยังไม่ขึ้นบ่เนี่ย
ย
ยังครับตา
ัง
เปรตรุ่ง
กำลังเสร็จเด้เนาะ
นู่น
โอ้เอาวันจะไหนเนี่ย
นั่งตัวนู้นหนูนั่งตัวนู้น
นี่
เอาวันจะไหนเนี่ย
วันเสาร์ที่จะถึงนี่เลยตา
วันเสาร์
ไม่มีครับผม
จ้า อ่ะ
สาธุ
ตาสาธุเด้อลูกหลานหาตาไปเป็น
ตาไปเป็น
ทองคำ
อาจารย์
อาจารย์ทำพิธี
บ้าน ไม่ให้ทองคำเด้อ
ทองคำ
ให้ตาไปเป็นอาจารย์ขึ้นบ้านใหม่ให้ทองคำครับ
ทองคำถึงเวลาแล้วถึงเวลาจะได้ขึ้นเฮือนหลังใหญ่ไพศาลแล้วทองคำเอ้ยนี่ได้บุญได้กุศลจาก FC
เลยมา ชื่นคุณตา
เมื่อนี้ได้มาเซิญ มา
มาบอกมากล่าวเนาะ
เซิญแล้วก็มา จองตัวไว้ให้ไปทำพิธี
ครับผมจองตัวไว้ <laughs> มีงานหลายบ่ละมื้อนั้นยาย
ขึ้นบ้านใหม่ให้ทองคำเพราะว่าทำมาก็หลายวันหลายเดือนแล้ววันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ครับ เลี้ยวยาย
วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีก็จะไปขึ้นบ้านให้ทองคำได้อยู่ห่มอยู่เงาให้ได้
แล้ว ครับ
อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ไปเฮือนหลังใหม่ก็จะตกใจตกอกตกใจเด้อให้สมบัติ
วันเสาร์
วันเสาร์ยาย
สมมาตรปรารถนาให้ลือซาปรากฏสาธุ
ยกสร้างกับนี่ยก
เป็นยังไปตามคำขอได้ละ
เอาบายบายบ่
ดอกบายด้วยตา
ถูกใจเป๊ะเลย
ถูกใจเป๊ะ
ถูกใจเป๊ะ
อันตาว่างก็เชิญตาไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
เขาเที่ยงนะ
อยู่บ้านครับ
ยามมื้อเช้าที่ไปยก ให้บ้านลังกาก่อนมั้งมันตะกี้
บรรยากาศแต
ผม่ที่
เช้า
มนต์พระมานำพระมาฉันเพลนำน
พระมาชันเพศนี่แหละ
โอ้พระมาฉันเพลนำติ
ะ ครับ
ฉันเพล
เพราะว่ามันได้แต่มาว่าได้เลิกบายก็เลยว่าฉันเพลแล้วก็ บายก็จะเป็นพิธีของเฮานะ
ก็บายบายหดคำระวังเสียเนาะก็เลยเอา
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง
วางยำใดก็บายบาย
อันตาว่างก็ไป กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ไปกินข้าวเที่ยงพุ่นแล้วว่าซั่นถ้าเบิ่ง
ครับ กินข้าวกินหยังแล้วก็ พระฉันแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮ็ดพิธีต่อเลยจังซี่นะ
ว่าตอนเช้าก็อาจจะไปขึ้นให้เขาแต่เช้า
ครับ วางสั่นละ
ว่าจังไดเฮาก็ได้โดนๆได้เฮ็ดเทื่อนึงก็เลยจังไดก็มนต์
เป็นหยังได้เลย
แม่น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 
พระเพิ่นมาฉันเพลนำ
ครับ
ก็
อันนี้โลด
มัน
ดีได้ทำบุญต่อยอด
จ้า
ครับ
เอาไว้คือว่า FC เนี่ยเขาทำบุญให้เฮา
ครับ
แม่น
ได้แล้วเฮ็ดจะได้
เฮาได้เฮ็ดได้แล้วก็ก็เลยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เพิ่นนำอีก
ให้ได้เฮาสิให้บุญนี่ได้สิตีกลับให้เขาแน่
ครับ
จ้า
เฮาก็เฮ็ดบุญก็คือถวายเป็นจังหันพระหรือจังหันเพลสิบุญนี่ก็สิตอบกลับคืนไปให้เขาแน่
ก็เลยว่าเฮ็ดจังซั่น
ครับผม
FC ที่เขาส่งมาให้เฮาเงินบาทเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นก็แล้วแต่ล่ะ
น่ะก็เลยว่า
ครับ
เป็นของเขา
แม่น
ก็เลย
ถ้าว่าเฮากินหมดเลยกินบ่ให้เขาขึ้นจักเทื่อนี่มันก็หมดไปเลย
ก็เลยคิดวางสั้น
จังซี่มันบ่หมด
ต่อยอดต่อ
แหละ
ต่อ
ยอด
ครับ
จ้า
ยอด
เลยว่ามันดีอยู่ว่าก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังซี่เนาะตาก็ว่า
ดีมาก
แม่นเนาะ
บ่ดีจังได
ดีแล้ว
ก็ซุมื้อเนี่ยเขาเฮ็ดจังซี่แล้วก็มันดีสุคนแล้วมันก็ดีไปเฮ็ดก็ดีไปเฮ็ดก็ดีหมดบ่มีว่าเสียหายเฮ็ดมีแต่ดีหมด
ครับ
ถ้าเฮาได้เฮือนเขาแล้ว ขึ้นก็บ่ฮู้ลงก็บ่ฮู้มันก็ บ่งามปานใดแหล้วเจ้าของเงินก็อยากติดตามเบิ่งเนาะ เอ๊ะมันแล้วหรือบ่แล้วจักเทื่อบ่เฮือนเนี่ยบ่เห็นบ่จังได
แม่น
ไอ้แมวซอยจะพันน่ะพี่แมว
เนี่ยเราบ่ทันได้ซอยดอกยาย
ดี
เอายาก เขาบอกอยู่ว่าเขากำลังยาก
แมวไหน
ที่แมว
แมวมานอนเฮียนเฮา
พี่แมว
แต่น้อยมาตอนนั้นเด้คนขาวๆหน่อยๆ
ที่มา คนกับเขาที่มาบุญ
บุญกฐินมา
มาตักบาตร
แมวมานอนเฮียนเฮานี่แหม
เคยมาอยู่น้ำยายแตะกอนนี่ดี
โอ้ยแมวนั่นน่ะ
เออ
จ้า
ครับ
บางไปหันก็ให้แม่2,000เขาจะเห็นหน้าอยู่ไส
อีแมวมัน
จ้า
อีแมวสิมาบ่ล่ะ
โอ้มาบ่ได้ดอกตาโควิดหนักเลยช่วงนี้หนักมาบ่ได้
มาบ่ได้ดอก มาบ่ได้
เออเขาว่ามันจ้อจันเขาว่าอะไรที่ซุมื้อจะมาฮอดบ้าน
เออมันก็สิฮอดบ้านเฮาแล้ว
อันบ่ฮอดจะได้ก็อันคนอันงานก่อสร้างเพิ่นเตกออกมาเด้เนาะ
เขาข่าวในโทรทัศน์เขาข่าวแน่นั่นเขาข่าวในวิทยุเขา
ครับเรามาหาวันกับคุณตาก็ ไปเจอคุณตาได้ซื้อควายอีกตัวหนึ่งครับวันนี้
ที่ได้สบาย
<laughs> คุณตาได้ทำบุญซื้อควายมาไว้ที่บ้านอีกเพิ่มสมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ โอ้
หางอันนั้นดี
บ้านไม้บ้านไม้ย่านเมื่อกันคุณ
<laughs> นี่ครับ บ่ทันลึงบ่ทันลึง
เมื่อทันดึง
หางดอก
ไปยังดอกเดียวคุณตาแล้วมีหลายเดี๋ยวไปอยู่น้ำหมู
ไปอยู่น้ำหมู่
เขา ก็ โอ้คุณยายก็จะทำพิธีเอาน้ำมนต์มา
อันนี้เอามาไว้นี่แล้วเอาย่างไปไว้บ้านตาต้อบ่ที่นี่
อาบ
แต่ใช้เลี้ยงไว้สักวันจะชั่วข้าวก่อน
ไง
แม่นหยามันหลายอยู่แถวนี่
หญ้ามันหลาย
หลายนี่กินไปอ้อมบ้านนี่ก็บ่แห้ง
เฮ็ดน้ำมนต์ผูกแขนให้
มันดิ้นบ่ล่ะอาม่านี่
แล้วยาย มันก็อยากจูงยากยุ่นบ่อยากมายาย
นี่
<laughs>
นี่ดิลูกชายไง
ครับลูกชายไปเยี่ยมในเมืองนี่แหละ
ดูคุณตาทำพิธี
เด้ ออีหล่าเอ
ขอ
คำคูณนี่ล่ะ
้ยคำหนา
เรียกขวัญมาอยู่
มาอยู่น้ำพ่อใหญ่กับยายนี่เด้อ
บ้านใหม่กับคุณตาตุ๋ยยายจิ๊กนะครับสมาชิกใหม่ของคุณตาคุณยาย
ลาอีดอกคูณบ่เนี่ย
อีดอกคูณ
เอาอีดอกคูณมาอยู่นี่เป็นอีดอกคูณ
เออ เออ
คำคูณเด้ออยู่น้ำพ่อใหญ่
รดน้ำเย็น
ยาย
มาคำมาคูณเอ้ย้ลาอีดอกคูณเอ
เอ ย รอดแล้วรอด้แล้วมาอยู่น้ำเพิ่นผู้ดีผู้
ยคำหน้าคูณหลัง
พอจะขายไปโรงฆ่าสัตว์ก็สงสารคุณตาก็เลยซื้อมาไว้นะครับ
งาม
เป็นการซื้อทำบุญไปด้วยครับได้ต่อชีวิตให้กับ
อ้าว มา
ปลูกให้
เด้
เออควันดอกคูณเอ้ยดอก
ออีคำคูณเอ้ยมาคำมาคูณเนี่ยมันไงได้อล่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ดีไม่แห้ง
คูณเอ้ยมาคำมาคูณมาให้รุ่งเรืองเด้อให้เจริญรุ่งเรืองให้
เพราะว่ามันคูณพะนะ
เจริญรุ่งเรือง
ดี
อ้าวยายปลูกให้ยาย
เอาย้ายปลูกทางนี้ย้าย
ให้ได้ลูกได้เต้า
อะไรลูกอะไรเต้าเต็มคอก
เต็มคอกเต็มหลักเด้อ
ได้อยู่ดอกได้ตัวแม่ปานนั้น
ตัวแม่มันก็สิได้ตัว
นี่
13 ปีแล้วเนี่ย
ฮะ
3 ปีแล้วก็ไงเนี่ย
คุยเท่าเนาะ
มัน
น้อย
บ่ใหญ่มันก็จ่อนดิ
คุยแคะ
ช่วยแกะ
มันควายแคระโอ
เออหาก้วดนี้หากวด
ควายแคระ
โอ
นี้หากวด้นี้ดีกวดเท่าดีกวดเท่ามาเด
<laughs> เป็นควายแคระ
โอ้ยครับ
้อมาเด้อ
มาอยู่น้ำยาย
มาค้ำมาคุ้นให้แม่ใหญ่เด้อผู้เป็นชายคนมาเป็นผัวคนอยู่อย่าไปน้ำผี
เอานี้เรามาหา
นี่รับว่าคุณมันเหี่ยวอันนี้
หนีน้ำเพิ่น ความเจ็บได้แก่ไม่ความไข่ได้แก่ทอง
โอ้เหี่ยวให้โชคให้มันเลยว่าตา
ให้เจ้าหากเที่ยวหมากพี่เจ้าค่ายกลับขึ้นมาได้ทองเป่าเด้อมาค้ำมาคุ้นเด้อ
โอ้ยสาธุเที่ยเอ้ยมาอยู่น้ำพ่อใหญ่น้ำยายมันเป็นบุญนายแล้ว
คำคูณคำคูณคำคำหลังคำร่ำรวย
อันนี้ก็ ได้พบอีก
เจ้าของเลยเป็นเศรษฐีมหา
ชีวิตหนึ่งชีวิตใหม่ของเขานะครับที่
มีดอกคูณ
ดีกว่าจะได้ไปเข้าโรงฆ่าสัตว์คุณตาก็เลยต่อชีวิตต่อชะตาให้ครับ
กินได้
เปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เขานะครับ
นี่ผักหนามาสวด
กินเน่นยายกุ้งปุ้งยุ่น
เอายังไงเราก็ว่าหาเลิกหายามกับคุณตาก็ได้คุยกันแล้วก็
นี่ปลูกไว้นี่ล่ะ
โอเคแล้วนะครับ วันนี้ ก็เป็น
เลยเขาก็
อันว่า
ที่พ่อกระเต็นนึงน่ะ
ตามนั้นนะครับ วันที่10ช่วงบ่ายเราจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่พ่อมหาของเรา ก็ได้มาเชิญคุณตาไปเป็นอาจารย์
เคยเห็นกล้วยแคะได้เห็นกล้วยแคะแล้ว
ทำพิธีให้นะครับ
เออช่วยแกะเขาว่ามันหูหูนะ
อืม
ก็เรียนเชิญพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมกับเราในวันที่10มาเป็น ส่วนร่วมเราจะทำบุญนิมนต์พระมา ฉันเพลที่โรงใหม่บ้านใหม่ให้พ่อมหาของเรา พ่อแม่ซีท่านใด
ลูกเรา
อยากทำบุญกับเราก็เชิญนะครับ เชิญ ทำอาหารเลี้ยงเพลพระแล้วก็
พูดไปเห็นเกี่ยวหญ้าเห็นรถอยู่ไกลๆคุณห้องได้ล่ะ
จะได้ให้พ่อมหาของเราได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับยังไงเราขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอ ขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ช่องพลายทองคำนะครับ ก่อนจากกันก็ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปบอกลาคุณตากับคุณยายก่อนนะครับ ก่อนจะ เดินทางกลับบ้านวันนี้ สั่นก็เอาจังสั่นเนาะยาย ผมกลับแล้วจังได้ก็
ไปตากลับแล้วค่ะยายกลับแล้วค่ะ
ตายายสวัสดีกันจังได้ก็ว่างๆก็ไปกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อมันนั่นเด้อตา ครับสวัสดีนะครับโชคดีทุกท่านทุกคนครับ